สวัสดีครับพ่อสาย
สวัสดี
พ่อไปหาปลาซิวเดี๋ยวพ่อมันนะ
บ่พักผ่อนซะเมื่อวานก็ไปเมื่อมือ
เอาวัดเลย วัดไปเป็นมือ
สองเที่ยวสามเที่ยว ได้แต่ปลาขาวน้อย
เอาปลาซิวขึ้นใครเด้อ
เออไข่ตัวไข่ตัวบ้อนน่ะตอนว่าท่านไข่หมดกันไข่หมดเนี่ยมันได้แล้วล่ะ
อืม นี่ปลาขาวหน่อยเนาะตามเห็น
เออปลาขาวน้อยแล้วมันก็กลางหลาย
เงี้ยเนี่ย
ก็ดันกินไปมาฟักหมกก็แซ่บไม่ได้หมอรวย
อืม เนี่ยมัน
เพียงแค่ฟักหมกก็ที่ก้างมันสิได้มุนไหมตัดหัวออกฟักหมกฟักลาบ ขูดเกล็ดออกห้วย
ทอดตัวเลย
บ่จะประมาทมวยดิใครก็จำประแดกไปแปะอยู่
ทอดกรอบๆไว้เลย
เออซอดกับกรอบห้วยเจ้าหมอเลยไม่แขวนี่
ก็กินเนาะ
พอกินเลี้ยมือพุ่นแล้วเนาะกินกับตำบักหุ่งมึงดูตำบักทั่วมึงดู คันบ่แล้วคาบรถ
เป็นในภาษาเขาก็เสียดายแต่สามหาวออกสามหก
จักเสียดายจนว่าแค้นเจ้าก่อวะว่ามันสิแก้มือให้พี่น้อง
ไปได้มันเหล็กเก้าอ่ะ
เอฟ ซี เนี่ย
มันเหล็กเก้าบ่มักบ่
เออเชิงบ่มักกันละว่าสิหา
คือว่าฝันได้บ่บอกเด้
เออฝันฝันแล้วบ่บอกฝันว่าเรียกออกแล้วเจ็ดแปดทางว่าเจ้าของฝันบ่คิวบ่แม่นก็เลยบ่บอก เอฟ ซี เพิ่น
โอ้ยก็
ความฝันมันก็ซ้ำความตัวเนาะ
เว้ย
มันก็บ่คักก็แต่ว่าก็
คนมักคนมักฝันกว่าคำนวณบ่ได้พอสาย
เออ
จะไปว่าเด้อ
อันบาดนี้จังบ่ฝันบาด
ว่าไหมว่าเฮาฝันดี
เออ โดนๆจังฝันจัง มันจังเข้าเนี่ย
ว่าเฮาฝันเฮาก็แบ่งไปโลดเขาจะมาเฮาจะซื้อดอก
เออแม่น
เฮาก็ตื่นมาได้เขาจะเรียกเขาเรียกภาษามาหลายตัวนะ
อืม
เรียกภาษาให้คำนวณกับสองตัวเนาะ
อืม
แถมฝันว่าจะตัวนึงเขาเจ้าก็บ่ว่าดอก เงินว่าล่ะ แต่ฝันเป็นตัวปานนั้นนะเขาบอกเจ็ดแปดมันนะ
เออ
คือว่าจมเขาดอกว่าเขาบ่ซื้อแล้วเจ็ดแปดก็ซื้อได้สามหามาซั่น
เออ
มีหลุยฟันให้ฟัง
เออ
แม่นบ่
แม่น โอ้ยบ่มักเจ็ดกับแปดเว้าสมองมันแล้วหมอรวย
เต้
พ่อก็บ่มักเนาะ
อืม
มันก็บ่มักเฮ็ดจังได
ว่าฟันว่ามันมื้อนี่
เออบ่บ่ฝันงวดนี้แต่ว่าก็สิบอกให้เหม็นเช่นเคยล่ะ
อ๋อเขาสูตรคำนวณเจ้าเนาะ
ถือว่าเออถือคำนวณถือบ่ถือก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเบา
ผู้ใดมักก็ต้องซื้อแม่นบ่
มักเออมักมักจังซื้อบ่มักกับซื้อผู้ใหม่
แต่ว่าให้ฝันว่าน่ะเป็นตัวสิบอกให้เด้อบ่น่ะ
เออ
แม่นบ่แม่นข้อยเก่า
มันผันบ่ฝันต่องวดบัด
ว่าแม่นบ่แม่นข้อยเก่า
เออเออเออ
เออว่าฟังโลดฝันน่ะ
เออเออมันทำว่าได้ฝันนะหมอนไว้งวด
มันมีไปฮู้ได้น่ะเงี้ยสายว่า
แมน
ฝันเจ้าสิเข้าเด้อฝันข่อยเข้าเด้อบ่มีฮู้ดอก ผู้ใดก็เดาเบิดประเทศ
แมน
ผู้เขาเจ้าอันว่าเก่งก็เจ้าถือเบิดประเทศเขาก็ว่าเขางอนว่าหั่น
คือ เออ
แม่นบ่อ๋อ
เออ
นั่นล่ะ เก่งก็ได้อยู่ผู้เก่งผู้มันแม่นมันก็งวดสองงวดสามงวดอยู่ ผู้มันก็รู้คือกันเพราะว่า
เออห้ารุดกับมิดซีรีแล้วมิดจันลั่นแล้วเนาะ
แม่น เพราะฉะนั้นแล้วเฮาฝัน
บ่มีเสียงอีเสียงอะแล้ว
เฮาฝันดีๆก็บอกไปโลดหามันถือกหามันฮอดดวงเฮา
เออ แมน
หาเขาเจ้ามักนำนะ
คงสุดท้ายพุ่นละเออแต่ว่างวดนี้บ่ทันได้ฝันแต่ว่าก็สิบอกเช่นเคยนั่นล่ะ
เอาเรียกวิ่งก็เลยพ่อสาย
มันเป็นอยากสอบเลขตัวเก่างวดนี้ เลขหก
นี่หกบ่
เออ มาบ่มาก็มักหกนั่นล่ะ
วิ่งหกเนาะ
เออ
ให้หลายตัวบ่เรายังสายสองตัวหรือสามตัว
สองตัวเขาละ
สองตัว
เรียกสองสองชุด
สองชุดเนาะ
เออจับคู่ให้ เดี๋ยว
ตัวใดครับพ่อสาย
เป็นเลขตัวเก่าพี่น้อง เอฟ ซี มักว่ามักก็ซื้อตัวไม้หกสามมัน
เอา วันวันวันก็บอกของสาม
บ่บอกมันคิดว่าพอมันเลยว่ามักสามหาบัดนี้สอนความดูสอนความรัฐบาลไทยเบิ่งดู
งง
มันมีตัวกันอยู่คนที่บ่มักบ่มักก็เขียนลง
โอ้ย
หกสามมัน
แม่นวะ
บนลางเออจักแมนบ่แมนแนวมองบ่เห็นตัว
โอ้ยหัวติดไปขนาดว่าของสามอยู่แล้ว
เออ ตัวกันเก้าศูนย์นั่น
เออ
มักหยังก็จัดเด้อ
สายได้มักเรียกแปลกๆเนาะ เอามามันก็วางเด็กเก่า มันเหนือว่าเก่าอีกแล้ว เมื่อมันไม่
นั่นละแนวทางก็มี
อืม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นพิจารณามีสองคู่นี่ล่ะ
มันเก้าศูนย์แล้ววะเจ้มักตัวใดบัดเนี่ย
นักก็นักตัวเก่าแล้วเพิ่นสิเปลี่ยนใจซื้อเก้าศูนย์ก็แล้วแต่เพิ่นล่ะ
อืม ก็แล้วแต่เนาะ
อืม
อืมอืม ภาษาวันเน้นหกสามพี่น้องมามักน้ำกับกับหัวเด้อเป็นเก้าสามเด้อนะครับ อืมเอามารวยกับหัวให้น้ำเลยดอก
เออกลับหัวให้เป็นเก้าสามก็ได้
หรือพอสิดาข่อยบ่
เออบ่บ่บ่ต้องกลับดอก
เออกลับกลับไปหน่อยเนาะกลับไปหน่อยเอา อืม
พอหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เออ กลับตัวหน่อยเนาะ
เออ
อืมอืม ตัวเงี้ย
นั่นล่ะมีมีแค่นี้ล่ะเลข
อืม
ที่
ผมไปแล้วเนาะพี่น้องมันหัวดอกหกสามไป
แนวทาง
แล้วก็หกสามซ้ำอยู่ท่านนี่มาหลายสามแล้วก็สี่ จะพี่น้องมักน้ำนะ
แปลกเออ
อืม
บ่มักก็ได้ลงซ่องไปหลุดดอกเพราะว่ามันมันได้มักแล้ว
เออ ภาษายมักค่าใจแล้วเนาะ
เออมักแล้วก็ ออกบ่ออกก็เป็นอีกเรื่องนึงละ
หมอเราก็เรียกว่าการเก้าสามน้ำแนวสั่นเพิ่นมาหกสามเนาะ อืมหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเด้อนะครับ แล้วก็เก้าศูนย์สำหรับแนวทางพอสายนะครับในวันนี้ เพิ่นว่ามากตัวเดียวเลยละมากหกสามนะครับเก้าศูนย์นะครับ ผมเลยว่าเอาเก้ากับหกตัวเดียวกันตัวน้อยๆลงให้นะครับ ก็เป็นการคัดใจพอสายเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี มักหกเราก็เล่นได้เด้อนะครับเลขวิ่งพอสายเขาดีเนาะส่วนใหญ่เนาะนะครับ มีเขาไม่หลุดแต่ว่าส่วนใหญ่เขาดีอยู่เลขวิ่งของเพิ่น อืมพี่น้อง เอฟ ซี นำกระจัดไปที่เก่าแล้วนะครับ คือว่าไม่เลยฝันว่าเจ้าแฟน กินข้าวเฮี้ยนแม่ แม่งก่อนเนี่ย
แม่แม่ปัดแม่จ้อยเออ
ไม่จ้อยวะ เออว่าภาษาสดกระปุ่นบ้ามบ้ามอยู่สั่นแล้วเรียกภาษาสีขาวสั่นเขาว่า
แต่พนักก็ยังบ่ยอมเขาเนาะหมอรวยเนาะบ่แต่เสีย
บ่บ่งวันนี้เด้
เอางวดนี้ติ
เออแล้วฝัน แม่ลุยแล้วฝันเจ้าเจ้าครับ
นั่นละเรียกบ้านแม่จ้อยเก้าสามละผู้เพิ่นเสียไปแล้ว
เขาหาตัว
นี่เรียกบ้านเมื่อกี้เขาหาติโอ้
เขาหาหมู่สาม
เออเออ
เขาหาหมู่สาม
เออยังก็
นั่นล่ะเพิ่นฝันว่าภาษาเนี่ยไปงานเฮียนเขาเจ้านั่นล่ะ ลูกเต้าเขาเจ้าจัดงานนะ คนหลายหลายซั่น
โอ้ จักงานเอียงแล้วบ่ติ
เออบ่แม่นงานศพดอกว่าซั่น
อืม
เพิ่นสายศพกับปุ่นมามๆอยู่ซั่น
มันก็แนวยำง่ายน้องก็สิบ้าบ้ามันแซ่บมันก็สิแซ่บอยู่ตัว
หรือว่าเขาจะ เอฟ ซี ก็ว่ามันไม่เรียกว่าสายสิเข้าเดียวซั่นน่ะอืม
เอาเขาก็พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเว้ามาอยู่ติคอมเมนต์มา
เออมันทักมาแต่ว่ามันเรียกว่าสายสิเข้าเดียวเราได้กินข้าวปุ้นสดบำบาบอยู่ซั่นน่ะ
โอ้สลัดสลัดคอมเมนต์มาไว้ก็บ่แน่แล้ว
อืม
ได้กินเขามันก็ได้กินเขาเนาะ
อืมข้าวปุ้นไหม
ได้กินข้าวปุ้นเออได้กินขนมจีน
ถึงว่าเรียกว่าสายเขาเนาะว่าหกสามก็ออกแล้วว่าเก้าศูนย์เลย
ก็ห้าสิบห้าสิบล่ะก็บ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก
เออ หรือสิว่าหกเก้าศูนย์นั่นติ
เออก็
เออ
เป็นไปได้คือแนวแล้วแต่ว่า
เออภาษาอายุเท่าไรแล้วภาษา
ฮะ
ภาษาอายุเท่าไรแล้ว
หกสิบเอ็ดหนึ่งเด้
หกสิบเอ็ดบ่
หกสิบเอ็ดย่าง
เกิดพศใด
พศสองห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ดเนาะ
สองพันห้าร้อยเจ็ด
อืมเดี๋ยวๆ
หกสิบปีเต็มละ
<coughs> เขียนอายุภาษาจังหน่อยกัน อายุภาษาเนาะ
เออหกสิบปีละ หกสิบปี
เกิดพศใด
พศสองพันห้าร้อยเจ็ด
ห้าร้อยเจ็ดบ่
ก็หกสิบปีเต็มละหกสิบเอ็ดอย่างละบ่ทันได้เต็ม้นะพุ่นเต็มเดือนตุลาพุ่นหกสิบเอ็ด
โอ หกสิบเนาะย่างหกเอ็ดเนาะ
เออ เออ
เกิด
สองห้าศูนย์เจ็ดหรือสองพันห้าร้อยเจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ด
อืม
หกสิบปีเต็มละ
สองห้าศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม
อืม เอาเขียนน้อยๆหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าแม่หลุยฝันว่าเราได้กินกับปุ่นฝันว่าเราได้สดนี่หยัง หามดอกอายุพอสายเนาะก็เลยลงไห้น้ำ
อืม
การหน่อยจะน้อยนะครับ
ก็มีส่วนอยู่ละหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเฮ้ยเก้าศูนย์หกศูนย์ก็แล้วแต่ก็แต่ว่าก็เป็นไปได้
อืม เออนะครับ เลยบ่ได้กิน
แต่ว่าจะ บอกให้ การนาไปแล้วว่าหกสามเฮ้ยจะเป็นหกศูนย์โอ้แต่ว่าเว้าหลายตัวหลายมันก็หลาย
เออบ่อันนี้
อืม
ตามต่อเจ้องแม่หลุยสิดอกว่าพอสายเนี่ยฝันไปสดกับปุ่นเห็นแม่จ้อยกินหลายๆว่าแซ่บว่าซั่นดอกก็เลย
เออ เออกัน
หาพี่น้องมาถามหาอายุ
บ่ขัดใจเพิ่นหรอกเออ
ก็เลยลงให้นำนะครับ หาพี่น้องถามหาอายุพอสายเด้อนะครับก็ตามนี้แหละนะครับ พอสายก็ให้มาหกสามเก้าศูนย์นะครับเป็นเลขคำนวณของเพิ่น มองเลยว่าหกเก้าตัวเดียวกันก็เลยลงเก้าสามให้นำนะครับแต่ว่าแม่ลุยนี่สาภรรยาเพิ่นนี่ฝันว่าพอสายไปงานบุญเห็นแม่จ้อยนะครับบ้านเลขที่ เก้าสิบห้าหมู่สามครับอายุพอสายหกสิบปีย่างหกสิบเอ็ดเกิดพศสองห้าศูนย์เจ็ดเนาะพอเนาะ
เออ
สอง
ถูกต้อง
นะครับตามนี้เด้อนะครับพามักอายุพอสายหาพี่น้องถามมาว่าอายุพอสายเท่าไหร่เกิดพศใดนะครับเพิ่นได้กินข้าวปุ้นโซแซ่บผู้เดียวแต่แม่ลุยบ่ได้กินน้ำเด้ในฝันมีแต่พอสายได้กินผู้เดียว เอ่อเรืออาจจะเป็นอายุพ่อสายนะครับ ก็เลยมาแบ่งปันแนวทางงวดนี้ของพ่อสายเด้อนะครับ อืมเดี๋ยวเพิ่นฝันได้เลยมาตามให้พี่น้องนะครับพ่อสายฝันหัวก้อนฝันว่าคนมาบอกเจ็ดแปดเขาอีหลีเนาะ พ่อสายก็บ่บอก
เพราะว่าบ่มักว่าเจ้าของฝันบ่คิวบ่แม่นก็เลยบอกเจ้าเรียกสูตรคำนวณเฮ็ดได้นี่ตอนแล้วมันหังบ่เข้า
ทาง อืม เลยบอกแตะเลขคำนวณเนาะ ครับผมงวดนี้ขอให้ได้อฝันดีๆ
เออสิบอก
หามันต่อกันแต่เขาคนฝันมันมาต่อกันเด้
เออ
ไอ้ที่
ฝันอยู่เดี๋ยวจังไดว่าเรียกถือว่าละพอยังสายมาเรียกออกตัวได้ละล่ะจักแม่นผู้ใดบ้านเฮาล่ะข้างบนออกเจ็ดแปดข้างล่างออกหกหนึ่ง
อืม
นั่นมันก็ถือคือจนได้
นั่นสั่นแล้วเอาว่าสาย ฝันนี้อย่าลืมบอกข่อยเด้อข่อยเอาด้อมไปเรื่องมันเนี่ย
เออ
แต่ก่อนมาเขามันก็มาเขาต่อกันเด้
เออสาธุเนี่ย
ฝัน เออหา
บ่เคยฝันจักเที่ยเสด็จขึ้นมาเลยห้วย
เออ
แต่มาสิออกไปจังซี่เลขแม่ซื้อสามห้าไปออกแปดเจ็ดจังได๋นอนนี่ว่าใจว่าอยู่
อืม หานไปออกความฝันว่าสายก็เป็นไปได้กันอ่ะแต่เราขอบคุณว่าสายหลายทั้งปันในทางพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี นะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ